สวัสดีครับผมผมกาย castgame ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox Uno นะครับผมเหตุผลอย่างแรกที่อยู่ๆมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่เพราะอะไรคือวันนี้กูไม่มีคลิปลงไอ้เหี้ย มีผลพวงมาจากไม่สบายเมื่อประมาณหลายวันก่อนเลยให้เลยทำให้ไม่มีไอเดียในการลงคลิปแต่วันนี้เราจะมาเล่น Uno แต่เล่นธรรมดามันเล่นธรรมดากับเบลเนี่ย มันไม่ใช่เราเว้ยเบลใช่ไหม
ประมาณนั้น
เออเล่นพวกเราธรรมดา ใครแพ้มึงจะโดนแฮ็กเข้าไปทำอะไรบางอย่างกับเครื่องคอมของอีกฝ่ายหนึ่งได้เว้ย เออเหี้ยเอาให้มันรู้กันไปเลยเหี้ยศึกพี่น้องสัตว์ระหว่างกูกับมึงเนี่ยเออไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแฮ็กเข้าไปเครื่องมึงกูจะไปเปิดหนังโป๊ไอ้สัตว์ นะ
พูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะเนี่ย
เออแน่นอนนะผมมาเรามาเริ่มกันเลยแบบดีกว่า
ไป
เบลมึงอย่าแพ้นะมึงพี่จะเปิดปิ๊กแป๊กปิ๊กแป๊กคอกไอสัตว์เห็นรู้รู้นะว่ามีช่วงประเด็นเรื่องนี้พี่ก็จะเล่นไอสัตว์บอกเลยไม่กลัว
มึง มึงเปิดเลยจริง มึงไม่เจอหรอกในเครื่องครัวมึงเปิด
เออ
มีหนึ่งแล้วใช่ไหม
ก็เออเออ
มีหนึ่ง มีหนึ่งแล้วก็ต้อง มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องหนึ่ง
บอกเลยเว้ยเบลไอ้เหี้ยอย่างมึงเนี่ยเออกูขอจั่วมาสักอันแน่น
สัตว์เอาไปห้า
สัตว์ ได้ ได้มึงเอาไปสองไอ้เหี้ย
อ้าวเล่นงี้ใช่บ่
เออเล่นงี้แหละหรือจะเอาอีกอะ
จบ จบยัง
ยังไอ้สัตว์
อ่ะจบจบยังจบยัง
ยัง
จบยัง
จบแล้ว
อ่าได้เอาได้
แม่งมีบวกสี่แน่ๆเลยเฮ้ยเฮ้ยมันจะลงแปดมาว่ะ โอเคอันนี้เลขไม่มีอ่าลงมาเปลี่ยนเป็นกูแทนก่อน แล้วก็ก็จั่วมาอีกทีแหละก็ก็มึงก็ไม่ต้องเล่นอีก
อ่ะ
<laughs> แล้วพี่ก็ขอจั่วมาอีกแล้วมึงก็ไม่ต้องเล่นอีก
อ่ะเอา เอา
แล้วกูก็จั่วมาอีกอันนี้กูโกงมากูเกงเข้ามาไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเอ่อลงห้ามา
เอ้ย ไอ้สัส
อ่าลงหกไม่โกงกันนะจ๊ะ
อ่ะงั้นงั้นขอย้อนไปห้าใหม่
อ่างั้นก็ลงเจ็ดแทนนะ
เจ็ดอ่ะอ่างั้นกูให้
เออ เอองั้นกูลงงั้นกูก็เปลี่ยนสีอีกที
อ่า งั้นขอกลับ
เป็นสีเขียวแทนสินะ
<laughs>
อ่าเบล ถ้ามึงแพ้เนี่ยพี่จะไปดูรสนิยมมึงนะเว้ย
ว่า
มึงมึงยอมเหรอ
งั้นเอาไปสองใบ
โอเค มันมันยื้อชีวิตแกได้ได้แค่แค่นี้แหละจริงๆ
<laughs> อ๋อ
มันยื้อชีวิตแกได้แค่แค่นี้แหละไอ้พ่อหนุ่มน้อย
อ๋อ โอ้ยเหี้ยไม่มีอีกแล้ว
มันยื้อชีวิตได้แค่นี้แหละพ่อหนุ่มน้อย
อ้า เลขแล้ววะเลขเก้า
แกต้อง โอ้ยเฮียไอ้นายหี อ่ะ กากว่ากาวไอ้เฮีย
เออเลขแล้ววะเลขเลข เอาออกไปหก
อ่ะอูโน่ก่อนเลยไอสัตว์เปลี่ยนน้ำเงินด้วยกูยิงไอ้เฮีย
ไอ้น้ำเงินเหรอ โอ้ไม่ต้องเล่น
อ้าวไอ้เฮีย
ไม่ต้องเอาอีก
เออ
สัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไม่มี
โอเค
ไม่มีสิ่งเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่วิธีการแฮ็กของเรานะฮะ ผมกำลังแฮ็กอยู่ครับผมกำลังแฮ็กอยู่โอเคโอเคเบลเราแคแฮ็กเข้ามาในของเบลแล้วกำหนดเวลากี่นาทีดีเบล เอาสักหนึ่งนาทีนะ
สิบวิพอ
หนึ่งนาทีพอ
แค่
เออหนึ่งนาทีนะโอเคจับเวลานะหนึ่งสองสามจับเวลาจับเวลาไอ้สัตว์
วิ
ไหนไหนสัตว์เปิดที่อะไรไหมมั่งมึงเนี่ยมึงโดนแน่เนี่ยมึงโดนแน่ไอ้สัตว์ฮะฮะเปิดเปิดบิ๊กแบ็คคอกมาเลยนะฮะฮะ <laughs> มึงรู้ใช่ไหมว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้
มึงมึงรู้ใช่ไหมว่าพรฮับมัน
ไอ้เหี้ย
มันรวมทุกอย่างเข้าไว้ไว้คือพี่คือกูเซ็นเซอร์อยู่แล้วเว้ยเออ
เดี๋ยว
กูเซ็นเซอร์อยู่แล้วใช่ไหม
เว็บกู เว็บคนก็มาบอกเจอไม่ได้
ไม่ ไม่ฉันจะดูฉันจะรู้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วแกชอบดูแนวอะไรเบลมึงมึงโดนแน่อ้าว
ไม่ได้ล็อก
เดี๋ยวไอสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเว็บนี้แล้วไอสัตว์อ่ะ เอ็กวิดีโอเหี้ยอะไร
มึงเอาทุก
ฉันจะรู้ให้ได้
อย่างเหรอ
ฉันจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องโง่ๆอ่ะพื้นที่อะไรเนี่ย
พูดจริงๆนะกู กูไม่เคยเข้า
ไอ้หมดเวลายังเนี่ยหมดเวลายังเนี่ย
หมดแล้วจะหมดแล้ว
กี่วิกี่วิกี่วิอะไรกี่วิ ทันดิทันดิทันทันดิทัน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  ไอ้เฮียเลยเฮียอะไร
มันมัน
ไอ้เฮียมันเข้ามันเข้าแบบเฮียอะไรเนี่ย มันเข้าแบบเฮียอะไรเนี่ย เอ็ม พี เอส พี แชร์เฮียอะไรเนี่ย
น้ำมึงมา
มึงนับ อะอะไรนะเบลอะไรนะ
มึงน้ำมึง
เฮียตาหน้ามันทำอะไรกูวะเอามามามาอีกสักตามาอีกสักตามาเข้าใจเข้าใจอยากจะอยากจะแก้มือเข้าใจเข้าใจ หัวอกคนเป็นคู่กัดนี่เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
อืม
เป็นทั้งคู่กัดและเป็นพี่น้อง
อืม
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าศึกแห่งชะตากรรม
ตาย มึงตาย
มันจะมันจะมันจะแฮ็กเข้ามาทำอะไรของกูวะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วไพ่ไม่เข้าข้างกูนะ
เอ๊ะ กูกูพี่พี่ขอกดอย่างเดียวได้ปะ มึงแค่ฟังก่อน
กดวะ
มึงอย่าเข้าไปในไฟล์ Windows แล้วอย่าไปลบมันนะเว้ย คอมกูดับเลยนะมึง ไอ้เหี้ยหัวเราะแปลกๆกูเริ่มไม่ไว้ใจมึงไรสัตว์
ถามก็เหี้ยอะไรสัตว์
เอ้ยมันลงน้ำเงินมาไอ้สัตว์อ่ะลงมาเล่นด้วยเล่นด้วย
อ่าเล่นไปเล่นไปเล่น
เฮ้ยไม่มีครับไม่มีไม่มีจัวจัว จัวมาแล้วสองจัวมาแล้วสอง
อ่ะโอเคเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสี
เป็นสีครับเป็นสีใช่ไหมเป็นสีใช่ไหมไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์
อ่ะไอ้สัตว์
สอง บวกสองเป็นสี่
อ้าว
เข้าใจไหมอย่าอยู่เนาะยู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 เข้าใจใช่ไหมอ่าเล่นอย่างนี้เลย
เอางี้ใช่ไหม เอางี้ใช่ไหม
เล่นอย่างนี้เลยครับผม
เอาเร็วๆ
อ่าตาพี่ใช่ไหม
เออ
งั้นก็เป็นเป็นสีเหลืองแล้วกัน
โอ้โหไปสี่พอมึงตาย
แล้วก็อากาศอูโน่ตานี้ตากูไอสัตว์
ไอ้ อีกแล้วเหรอ ทำไมไฟเข้าข้างมันจังวะ
โอเคเราจะทำการเข้าไปแฮกแฮกแฮกเบลอีกรอบนึงเราเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าเบลชอบดูหนังโป๊แนวอะไรนะ
เดี๋ยวกูขอหยุดอัดกันได้ไหม
ตึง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 
ทำไมภาพลักษณ์กูปนปี้กับคลิปนี้กูไม่น่าคิดคอนเทนต์เนี่ยมันเลยไอ้สัส
ไม่เว้ยคือมึงคิดคอนเทนต์นะมึงไม่ผิดเว้ยแต่มึงแต่มึงผิดแล้วที่มึงที่ที่มากำหนดผลกับพี่อ่ะเฮีย
คิดคอนเทนต์เหมือนกูคิดมาฆ่าตัวเองไอ้สัส
เออ โอเคฮะเราเข้ามาต่อโอ้เบลปิดเบลปิดหนีด้วย โอ้โห ปิดเสร็จสับเลยนะเราอะโอ้โห ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังเข้าไปหานี่กำลังเข้าไปหานะครับผม แบบเดิมไม่เดิม V D O ไปด้านหน้าก่อนไปด้านหน้าก่อน ทำให้เบลรู้สึกตื่นเต้นและเร้าใจนะฮะ วิดีโอ แต่ว่าเมื่อกี้เราใส่ธรรมดาไปเราไม่ขึ้นอะไรเราใส่ S เข้าไปครับผมเฮ้ยพี่อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย กูจำได้เลยไอ้ ที เอช ซี เอส ดี เนี่ยกูว่าเว็บรัฐบาลแน่ๆเลยสัตว์ไปเช่าเขามาแล้วไม่เช่าเขาต่อแน่ๆเลยเนี่ย รัฐบาลเนี่ย ทำไมไม่เช่าเขาต่อวะอารมณ์เหมือนจ้างจ้างสักหนึ่งเดือนแล้วก็จบอะไรเงี้ย โอ้เสียเวลาเลยอ่ะมันรวมกับค่าแหลกหมดเวลาพอดีเลยโอเคโอเคโอเคตัดตัดไปตัดไป เรียบร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยรัฐบาลส้นตีนหาไม่เจอเลยเย็ดแม่ มามามาอีกรอบนึงก็ได้มาเออเหี้ย คิดมากไอ้เหี้ย
ไพ่ไม่เข้าข้างเลย
เอ้ยครั้งนี้จะเข้าข้างก็ได้ครั้งนี้ไม่เข้าข้างกูจะไปดูเว็บเว็บอื่นหาให้เจอเลยสัตว์ปอนทับอ่ะ เมื่อกี้นี้ฉันแค่พลาด สิ่งที่พลาดครั้งนี้จะเป็นแนวทางให้ฉันไปต่อ
โอ้โห โอ้
เอ่อเอาเลยดีวะจอมาก่อนนั่นคือมันมีแหละแต่โจไว้ก่อน จอกัน โอ้ได้แต่ไพ่เฮียอะไรไม่รู้เนี่ย
มีการจั่วไว้ก่อนด้วยนะ อ่าได้อ่ะ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนสีด้วยไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์
ไป ไม่ได้เปลี่ยน
อ่ะแล้วกูก็ไม่มีสีเล่นด้วยอ้าวเอออ่านี่ไปอ่ะ ลงไปชั่วชั่วคราว
เลขอะไรเลขเจ็ด
ชายเลขเจ็ด
โอ้ เอาแปดไป
อ่ะอ่ะเอาไอ้เฮียกูไม่มีโอ้เฮียไม่มีเลขจะเล่นไอ้ห่า
อ่ะเอาแปดไปอีกรอบ
โอเคดีมากแกมีแกมีสิทธิ์ที่จะพูดอีกรอบหนึ่งแล้วพ่อหนุ่มน้อย
เอาห้าไป
ดีมากครับพ่อหนุ่มน้อยลงไปด้วย
อ่ะเอาสี่ไป
อ่ะกูก็มีเหมือนกันแต่กูเปลี่ยนสีนะ
โอเคได้อูโน่ครับ
เฮ้ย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  อันตรายแล้วสัตว์
มึงไม่มีแน่นอนเอาเช็ดมา
อันตรายละอันตรายละ อันตรายละ ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยอันตรายละมึงอันตรายละว่ามันไม่ใช่ละไอ้สัตว์
เฮ้ยใครมันแอบกูมา
มันมาแอคทำไมวะเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยขี้โกงอ่ะมีบวกสี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงโกงขี้อ่ะเฮ้ย
อูโน่
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันวางแผนไว้ดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแน่ๆเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมยังไงไม่ลงน้ำเงินกูเปลี่ยนสีด้วยไอ้สัตว์
โอ้โห
ยังไง
อ้าว
กูจะไม่ให้ยอมให้มึงมาค้นหนังโป๊กูบ้อกเลย
โอ
บอกเลยว่าของของพี่นี่ยังไม่มีอะไรกันอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้
ของ
อูโน่
เบลพี่ขอโทษไอ้สัตว์
ไม่มีอะไรให้ลงให้กูจริงเหรอ มึงไม่มีอะไรลงให้กูจริงเหรอ
โอเคคือ
นี่กูจะโดนคนอีกรอบ
คือมึงเสียวกูก็เสียวตูดเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ยจริงๆ
อ๋อ
ไอ้เกิดกินไม่ลงอีกไอ้สัตว์ อ่ะลงสีให้สี่อ่ะ
ไม่มีเสีย
เอออ่ะเปลี่ยนสีให้ด้วยอ่ะเปลี่ยนสีให้ด้วยอ่ะ ช่วยๆกันไปช่วยๆกันไป
เป็นเสียอ่ะช่วยช่วยกันไป
เออ อืมอันนี้ไม่ได้ช่วยกูเลยนะรู้สึก
อ่ะช่วยช่วยอีกรอบ
อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยกูเหมือนกันนะรู้สึก
อ่ะอูโน่แล้วอ่ะ
ไอ้เฮ้ยนี่กูไม่ให้มันเป็นจริงหรอกไอ้สัตว์อูห้า จะ
เฮ้อ
โอ้ยเกมที่มันขี้โกง ไอ้เกมพี่นี่มันขี้โกงไม่นะกูจะโดนแฮกแล้ว ฉันจะโดนแฮกแล้วอ้าว เอ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลยยังไอ้เหี้ยไอ้โย
อ่ะว่าว่าว่า
เข้ามายังเข้ามายังแฮกเข้ามายัง
เดี๋ยวดิ ใส่ใส่พาร์ทดูใส่พาร์ท
ตึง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  ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เออมึงทำอะไรไอ้สัตว์
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ไปนับใหม่มึงไปนับใหม่
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
มึงนับไปไปนับตั้งแต่ยี่
สามสี่นี่นะนับช้าแล้วนับช้าแล้วสามสี่สามห้า
เร็วมันดีกว่า
สามก็นับเรื่อยๆไงนับช้าลงสามห้า สามหกไอสัตว์อย่าพูดชื่อนะมึงสามเจ็ด เฮ้ยมันเลยหนังโป๊กแล้วสามแปดอ้า ไม่นะ มัน โอ้โหมันเปิดด้วยไอสัตว์ มึงต้องการอะไรจากคลิปกูปิดเสียงด้วยปิดเสียงด้วยปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน ดูได้แต่ภาพเสียงห้ามมา ได้ดูได้แต่ภาพเสียงห้ามมา เซ็นเซอร์มึงนิดเดียวมึงแล้วทำพ่อมึงเหรอ ฮะ มึงจะคือมึงอยากจะดูผ่านผ่านใช่ไหมอ่ะกูให้มึงดูเลยหนึ่งนาทีห้าสิบวิอ่ะ ไอ้เหี้ย เนี่ยกูให้มึงดูเลยเนี่ยกูให้มึงดูเลยเนี่ย
แป๊บนึง ชนะแล้วกูชนะแล้ว
โอเคกูออกแล้วนะไอ้สัตว์พอใจมึงยัง
พอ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 
โอเคโอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกด กดไลค์กด subscribe แล้วก็ถ้าอยากให้มีอีกนะฮะบอกเลยว่าครั้งหน้านี่จะ ดุเด็ดกว่าเดิมนะผมเพราะว่าอาจจะมีการเล่นกันหลายคนถ้าถ้าชอบนะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ควยเบลสัตว์จำไว้เดี๋ยวมึงคลิปหน้ามึงคลิปหน้า อยากให้คนชอบคลิปนี้คลิปนี้เยอะนะมึงมึงเจอหน้าคลิปหน้าสัตว์
อย่าลืมเซ็นเซอร์เลยนะไอ้สัส
เออเซ็นเซอร์แน่นอนเนี่ย
เออเดี๋ยวกูฝากฝากซื้อขนมแป๊บพี่
ฝากซื้อนมด้วย
ไปแป๊บไป